วันนี้นะคะเราได้ของเล่นมาใหม่ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะนี่เป็นปากกาเราแกะกล่องขึ้นมาเลยนะคะแกะกล่องมาเลย ก็ในกล่องก็จะมี อุปกรณ์ให้ก็คือจะมีปากกาแล้วก็มีคู่มือให้นะคะแบบนี้มีสายชาร์จ มีสายชาร์จแล้วก็มีหัว ชาร์จอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีคู่มือ เห็นไหมคะ มีคู่มือให้แบบนี้ แบบนี้แล้วก็อันนี้คือใบรับประกันนะคะช่วงนี้ก็ ทางบริษัทให้เคลมได้ถึงวันที่14พฤศจิกายนอันนี้วันนี้วันที่5แล้วนะคะแต่ได้มาก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนไม่ได้ ดูคำสั่ง กดเริ่มใช้เลยนะ กดที่ปุ่มตรงนี้นะคะสักครู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Talking Pen ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวพี่เอจะพาทำเราจะเอาปากกาไปจิ้มที่หนังสือตรงนี้อันนี้เป็นกล้องหลังเนาะ
Pop up กอไก่
สนุกไหมคะ
Pop Pop up กอไก่
เดี๋ยวพี่เอจะดูคู่มือไปเลยนะจะมีเพลงให้
กอเอ๋ยกอไก่ห่วงใยก็แต่ลูกเจี๊ยบ ลูกเอ๋ยลูกเจี๊ยบเมื่อก่อนเป็นขอไข่ในเล้า ลูกเจี๊ยบไล่กวดขอขวดของเขา รีบไปเร็วเข้า รีบไปดูขอควายเข้านา ขอคนตึง
เห็นไหมคะพอเรามากดตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นปุ่มอันนี้เป็นหมวด เป็นเมนูแผงควบคุมปากกานะคะอันนี้ปุ่มเสียงเนาะ อันนี้ปุ่มเสียงอันนี้ปุ่มเสียงแล้วก็อันนี้ปุ่ม เล่นเพลงหรือว่าเพลงนะตามนี้เลยนะอันนี้เราจะเอาเสียงเบาเราก็จิ้มถ้าเราอยากได้เสียงดังขึ้นเราก็มาจิ้มเห็นไหมดังขึ้นดังขึ้น
ชอชิงตีกันเสียงดังชอช้างรีบหนี
เบาลง อาจจะแบบว่าไม่ได้ทันใจมากนักนะอันเนี้ยก็คือไปแบบนี้ ถ้าปุ่มนี้คือ มีเสียงเพลงออกมาถ้าปุ่มนี้คือเปิดเพลงถัดไปอันนี้ก็คือเพลงถัดลงมาเดี๋ยวลองเอาเพลง อันนี้ไม่มีนะ อันนี้กลายเป็นปุ่มเสียงซะงั้น อันนี้คือเราจิ้มที่กอไก่
เจี๊ยบขับร้องเป็นทำนองจากใจ
หนังสือที่ แล้วครูเอจะปิดเสียงก่อน หนังสือที่จะใช้ได้ต้องมีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ แบบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ว่า หนังสือพูดได้หรือว่า talking pen แล้วก็ Miss Talking Pen อันนี้ไม่ได้ใส่แว่นหนังสือพูดได้เนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ตาม หนังสือที่จะใช้กับปากกาต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะ ถึงจะใช้กับปากกาได้ เดี๋ยวพี่เอจะพาลองจิ้มดูนะ
กอไก่
ที่เสียงไก่
กอไก่ ขอไข่
ต่อไป
ขอไข่ ขอขวด ขอขวด
อันนี้ขอขวดนะ ต่อไป ถ้าสมมติว่าเป็นคอควายล่ะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นควายเขาร้องอย่างนี้เหรอ
คอควาย
อันนี้เป็นเสียงวัวนะ เป็นเสียงวัว
คอควาย
ต้องปรับปรุงนะ เสียงควายจะไม่เป็นแบบนี้ ใช่เหรอ นี่เสียงวัวนะ
คอควาย
ต่อไป
คอคน คอคน
ของคนเป็นเสียงจุ๊บซะงั้น ลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเป็นตัวต่อไป ตัวต่อไปสมมติว่าเป็นชอช้าง
ชอช้าง
ใช้ได้นะเสียงเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้
ชอช้าง ชอช้าง
เพิ่มเสียงแล้ว ตัวต่อไป
ตอเต่า โอ้ย ตอเต่า
เอ้า